ก่อนอื่นเลย ปู่เสือแมวขอกล่าวสวัสดีปีใหม่ ขอให้ทุกท่านมีความสุข ประสบความสำเร็จ ร่ำรวย พร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะภาระ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ สมปรารถนาทุกประการ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ศัตรูหมู่มาร วินาศสันติ สาธุ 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 ในคลิปนี้ปู่เสือแมวจะทายเฉพาะเรื่องโชคลาภและเคล็ดลับการเสี่ยงโชค เฉพาะของแต่ละลัคนาราศี อ้อ ใครรวยวิธีไหนได้เลขยังไง ก็อย่าลืมเอามาเล่าด้วยนะ ปู่เสือแมวรอฟังอยู่ เรื่องความรัก ลัคนาราศีกรกฎ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวลัคนาราศีกรกฎ ความรักเหมือนใบไม้ เช็ดยังไงก็แสบตูด ปีนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎ ดาวคู่ตกมรณะก็แปลว่า สบายแยกย้ายหมดภาระไปอีกหนึ่ง ชาวกรกฎคู่ไหนที่สะเงาะสะแงะระหองระแหงกัน ปีนี้ถ้าคุยกันไม่ลงตัว มีโอกาสจบจากกันสูง ก็ไม่ต้องเสียใจ ปู่เสือแมวอยากจะบอกว่า ความรักมันก็เป็นเช่นนี้ มีสมหวังแล้วก็มีผิดหวัง พบกันแล้วก็จากกัน มันเป็นธรรมดาของโลก สิ่งที่ปู่เสือแมวอยากจะบอกก็คือทุกสิ่งล้วนขึ้นอยู่กับตัวเรา ถ้าทั้งคู่ลดทิฐิลดอีโก้ มีปัญหาพูดจากัน ถ้อยทีถ้อยอาศัยอ่อนน้อมต่อกันแล้ว ไม่ว่าดาวจะไปตกมรณะตกเหวตกนรกที่ไหน ก็ไม่สามารถจะทำอะไรคู่เราได้ ซึ่งพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราล้วนเคยผ่านมาแล้ว ปีนี้คนมีคู่ก็ต้องระวังมือที่สาม มือมืดมือที่มองไม่เห็น จะแอบมาจกตาบ แต่ก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องเป็นห่วง กินเสร็จเดี๋ยวเขาก็เอามาคืน <laughs> แต่ว่าก่อนจะไปเรื่องอื่น ปู่เสือแมวขอเล่าเรื่องโทษภัยจากศีลข้อสาม การผิดประเวณี ถ้าตามบาลีท่านว่า ตายไปต้องตกนรกปีนต้นงิ้ว ซึ่งก็ไม่ได้น่ากลัวอะไร ต้นงิ้วก็ไม่ได้น่าจะปีนยาก ว่าไหม มีหอกแหลมทิ่มแทง มีนกกาจิกตี ก็แค่เจ็บ ก็แค่ตาย เท่านั้น พอเกิดมามักจะเป็นคนที่ผิดหวังในเรื่องของความรัก มักถูกหลอกถูกทรยศ มีลูกลูกก็จะเลี้ยงยากเกเรไม่เชื่อฟัง นี่เป็นเพียงกรรมบางส่วนสำหรับหนึ่งน้ำที่คุณยอมเสียไปให้กับชู้ ปู่เสือแมวเชื่อว่าพวกคุณคงยอมแลก ส่วนใครที่มีลักษณะอาการอย่างที่กล่าวมานี้ อยากจะแก้กรรม อยากจะขออโหสิกรรม ก็ให้ไปอธิษฐานจิตขออโหสิกรรมต่อหน้าพระประธาน แล้วมันภาวนารักษาศีล มันทำทานก็จะช่วยได้ ไม่ว่าดวงจะดีหรือร้าย สุดท้ายแล้วต้องมีสติให้มาก สติจะก่อให้เกิดปัญญา ดวงดีก็เตรียมตัวบุก ดวงไม่ดีก็ตั้งการรับให้มั่น เหตุที่กล่าวไม่ใช่สิ่งที่เราต้องเป็น แต่เป็นสิ่งที่เราต้องปรับปรุงและแก้ไข ปู่เสือแมวหวังว่าทุกท่านจะเรียนรู้พลิกแพลงจากร้ายให้กลายเป็นดีได้ ผ่านพ้นอุปสรรค ประสบความสำเร็จในชีวิต อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเรา